สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูกาเอลโอเกม memory นะครับผม แล้ววันนี้ครับกลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งนะ มาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับ โอ้โห วิ่ง วิ่งอยู่ในความมืดตลกเลยโคตรไกล อ๋อ เด็กฝาแฝดเนาะ คนหนึ่งมีจุก คนหนึ่งไม่มีจุกใช่ไหม หรือว่าผมดูผิด ยังไงเธอกลับมานี่ดีกว่าเนาะอ่าฮะ อ่าฮะ ก็ถามพ่อแม่น้องเมื่อไหร่จะกลับมาครับ ซากุยะฮะ afraid you are gonna ครับผมก็ดูผิดจริงๆด้วยมันไม่มีจุกนะ ไอ้จุกข้างหลังนี่มันเดี๋ยวก่อนมันเป็นฉากหลังวะ หรือมันมีจุก แต่อีกคนนึงไม่มีจุกอะไรวะดูยากมากเลย สีมันอ๋อไม่ใช่ดิ เออครับเอามีจุกสองคนเลยนี่หว่าแปลว <laughs> พลาด พลาดครับพลาด เออ ก็ครับเด็กคนหนึ่งก็แบบว่าเอ้ยทำไม พ่อแม่จะไป ออกไปข้างนอกนี่กลัวจะคิดถึงหรือไง อ๋อออกไปสู้กับ monster ก็คือดูน่ากลัวครับ ก็คือเด็กคนหนึ่งก็แบบเนาะ timid นิดนึงนะ Your father and I will ครับผมพ่อแม่ก็ ทำให้แน่ใจนะว่าจะกลับมานะ Will look after ครับผมก็คือต่อให้พ่อแม่ไม่อยู่แต่ว่าคนในหมู่บ้านจะดูแลพวกเธอสองคนเองนะ โดยเฉพาะนาย เซนยะ เซนเซย่าของเราเนี่ยครับ หมายความว่าไงอ่ะ ครับ <laughs> ก็คือ อีกคนนึงนี่น่าจะเป็นเด็กเรียบร้อยครับ ส่วน ตาเซนยะเซนเซย่าของเรานี่น่าจะเป็นแบบ ดื้อใช้ได้เลยครับ cause you always pull ครับ นั่นแหละ ครับเด็กขี้เล่นเนี่ย ครับโอ้โหตลกหมู่บ้านนี้ไม่ใช่ครอบครัวนี้ นี่คือชีวิต เมื่อของฉันเมื่อก่อนแล้วเนี่ย นี่หมายความว่า อ้าว อ้าว ขาเรียบ น้องบอกกล้าดียังไงฉันจะไม่ให้อภัยพวกแก ไม่ให้อภัยโลกใบนี้ ฉันจะทำให้พวกนายไม่ใช่ดิ พูดยังไงดี ยังไงดี พวกแกต้องชดใช้อ่ะนั่นแหละ กับสิ่งที่ทำกับพวกฉัน ผมยาวจัดเลยอะ ดูดิ คือ ผมยาวจนถึงขาเลยอะ โอ้โห สุดๆอะ คือสาวๆยังได้อยู่หรอก แต่ถ้าเกิดอายุเยอะแล้วอะเกิน พูดยังไงดี เอาไงดี เกิน25ไหม ถ้าเกิดเกิน25ไปแล้วมันจะเริ่มไม่ไอ้นี่แล้วนะ มันจะเริ่มไม่ healthy แล้วนะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ healthy ในแต่ต้นแล้วแหละ <laughs> เออ I will never ครับผม ฉันจะไม่ให้อภัยพวกแก ทั้งโลกใบนี้ซามูไร ก็คือไม่ให้อภัยสักอย่างหนึ่งเลยครับ แฮ ก็ครับ เราโดนเทพเจ้านั้นส่งมาในโลกแห่งความฝันเนาะ ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่ายังไงโลกลวงตาหรือไหม ก็ครับ เซนเซย่าของเราบอก ก็ แหมฉันอยู่ที่นี่คนเดียวเหรอเนี่ย แต่เท่าที่ดูมาทั้งหมดนี้คือมันเป็นเรื่องเก่าๆเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆแล้วมันต้องมีใครอยู่ข้างๆฉันไม่ใช่เหรอ แต่ว่าทำไมถึงจำไม่ได้ล่ะเนี่ย For a hopeful dawn a fragment of you ฮะ อะไรอะเมื่อกี้อะไรเนี่ย อ๋อร้องเพลงเหรอ อ๋อ ครับผม ก็คือ ตรงนี้คืออะไรเนี่ยFor a hopeful dawn ก็คือ A fragment of you เดี๋ยวก่อนนะ คือ dawn นี่คือดวงอาทิตย์ตกดินใช่ไหม hopeful dawn เมื่อ แสงอรุณ ได้รับขอบฟ้า เศษชิ้นส่วนของคุณเหรอ พูดยังไงดีเนี่ย ผมจะแปลว่าความ ตัวตนของคุณ เอ๊ะโอ้โหอันนี้ยากเลยแฮะ <laughs> เออ Wish as flower do เหรอ For love aplenty overflowing like dew นี่คือเขาเอาฉาก ไม่ใช่ดิ Hopeful dew นี่คือไม่ นี่น้ำค้างนี่ เออ ผมแปลผิดสินะ ก็คือน้ำค้าง ก็คือน้ำที่กลายเป็นน้ำค้างมันจะสะอาดใช่ไหม แล้วก็มันเป็นน้ำที่ตอนมีอยู่ในตอนเช้า ก็คือเหมือนกับว่าเป็นน้ำทิพย์ครับ แค่เศษชิ้นส่วน ขอแค่เพียงแค่น้ำหยดเดียว ไปอย่างนี้ดีกว่านะ ก็อันนี้คือไม่รู้ว่ามันหมายความว่าไงต่อไปนะ เพราะว่ามันไอ้สามจุดจุดจุดนี่คือมัน ผมไม่รู้ว่าเนื้อหานี่คือโดนตัดแน่นอนอะแล้วก็มาอีกท่อนหนึ่งก็บอกว่า ฉันก็อยากจะเป็นเหมือนดอกไม้ อ่าฮะ โอ้ forward ดู คืออยากเป็นเหมือนต้นไม้ที่แบบว่ามีชีวิตชีวา เพราะว่าดอกไม้ต้นไม้ที่มีดอกที่มีน้ำค้างอยู่มันจะดูแบบว่าเหมือนกับว่ามีชีวิตชีวาเหมือนเต็มไปด้วยความหวัง เต็มไปด้วยพลังชีวิตอะไรเงี้ยนะ อ๋อ เหมียว อือฮึโอ้ใช่แล้วล่ะ จิ้งจอกน้อยของเรานี่เองเพื่อนรักเลยเนอะ อ้าว เอ๊ะอะไรเนี่ย โคตรงง I almost feel bad for that god ฮะ It just ain't his day ครับผม ก็ฉันเกือบที่จะรู้สึกผิดต่อไอ้พระเจ้าไม่ใช่ดิ เกือบเห็นใจไอ้พระเจ้าคนนั้นแล้วนะเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่วันนี้ นี่มันไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ใช่วันของเขานั่นแหละ เมื่อกี้ผมก็แปลถูกแล้ว แต่ดัน อันนี้ตัวเองซะงั้นนะอ่าฮะ This world I'm living in ฮะ is unhell อ่าฮะ is for sure ครับผม โลกใบนี้น่ะ ที่ฉันอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่นรกอย่างแน่นอนนะ ฉันแน่ใจเลย จึ๊กเอ้ย อย่างเท่ อย่างเท่ ก็น้องสาวครับ น้องสาวฝาแฝดแล้วก็น้องสาวก็มองเท่งไปเนาะเอ้ย นี่คือจุดจบของนินจาสินะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงแล้วก็แล้วฉันจะสู้เพื่ออะไรวะเนี่ย อ๋อ โอ้โหเซนเซย่าโปทำไม ถ้าเกิดพวกนายอยู่บนภูเขาแล้วก็เรื่องพวกบ้านี้จะไม่เกิดขึ้น ฉันกลัวใครก็ได้ช่วยทีได้โปรด ไอ้ อ้าวมองเท่งโอ้ เอ้ย มัน เอาแฟนทอม คือเรื่องนี้ไม่ต้องมันไม่ควรจะเกิดขึ้นอ้าวผมเพิ่งเห็นเอลโด อ๋อเอลโดก็มองเท่งไปกับเขาเนาะSecret Beast is dead จริงๆแล้วไอ้ Secret Beast นี่มัน เอ้าเดี๋ยวก่อนลืมไป คือ Secret Beast ของฝั่งเรา ไอ สัตว์เทพ ผมแปลว่าสัตว์เทพใช่ไหม คือสัตว์เทพฝั่งเรานี่คือไปรวมกับอาเทนาแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดใจมองอีกทีนึง ในแง่มุมหนึ่งคือ ก็ตายแล้วหรือว่าก็ใช้ชีวิตเป็นกาฝากอยู่กับอาเทนาเนาะแต่ฝั่งนี้ยังไม่ตายไม่ได้รวมกับอาเทนาด้วย แต่ว่าในสิ่งที่ในโคโคเห็นคือตายเนาะเอลโดก็มองเท่งYou are Hollywood external ฮะก็คือนั่นแหละ ก็คือพูดด้านลบมาเต็มๆครับ แล้วก็ยอมแพ้เลยครับเพราะว่า ไม่มีสิ่งที่ตัวเองจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อ ต่อไปอีกต่อไปแล้ว ไม่มีอะไรที่เธอต้องมีชีวิตอยู่เพื่อ อีกต่อไปแล้ว พูดอย่างนี้เข้าใจไหมวะเนี่ย นั่นแหละ มาทำอะไรที่นี่ อ่าฮะ มาหาคังุยะนี่ หมายถึงไอ้วิญญาณ ผู้หญิงที่อยู่ตรงเนี้ยไปไหนแล้วอ่ะ เธอไม่อยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว โดนทำลายไปแล้วYou should have assign your next soul ครับผมอีกไม่นานเธอก็น่าจะได้วิญญาณใหม่มานะ ก็ไปรายงานตัวซะ Land of Shin ดินแดนแห่ง จีนเหรอ จีนจะไม่ทรยศเรา ไม่ หนี เออ เราไม่เหลือ เอ้ย หมู่บ้านนี้ ไม่สามารถกู้กลับคืนได้อีกต่อไปแล้ว หนีเร็ว จึก คือตุ๊กตาหิมะพวกนี้เป็นผีไม่ใช่เหรอ มีตายด้วยนะเนี่ย อ่าฮะ ก็ประมาณว่า จีนครองโลกครับอ่าฮะ ฆ่าสเปกเตอร์ให้หมด อย่าให้เหลือ เสียงเพลงของฉันไปไม่ถึงพวกเขาเลย จึกจึก เฮ้อ เหนื่อย เละ โอ้โห กินดินกันสนุกสนานเลย อากาเนะ ไอ้หน้าหล่อ ขอโทษด้วยนะ ยกให้อภัยฉันด้วยนะ ประมาณนั้น เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย ชิออนก็ไม่อยู่ อากาเนะก็ไม่อยู่ พ่อก็ไม่อยู่ ปู่ก็ไม่อยู่ เพื่อนก็ไม่อยู่ เดี๋ยวก่อน Disciple เดี๋ยวเลย ไอ้หน้าหล่อมีลูกศิษย์ด้วยเหรอ นี่พูดถึงเซนเซย่าปะเนี่ย อ่าฮะ อ่าฮะ อ้าว เอ้า แล้วตัดกันมาอย่างนี้เลย ก็คือในโลกของไอ้หน้าหล่อคือแบบ คือ มีแต่ความว่างเปล่าครับ ก็ไม่รู้จะ ดึงดาบแกว่งดาบไปเพื่ออะไรต่อไปเนาะก็ไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ ตัวเองอยู่คนเดียวในที่มืดๆนั้นแล้วก็ว้ามาตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวก่อน เอเดนสองคนอยู่ด้วยกันนะเนี่ย ผมโคตรงงอ่ะ แบบ คือถ้าเกิดใครดูไอเนี่ย part 3ที่ผมแปลอ่ะ คือมันเป็น loop ที่งงมากอ่ะ คือมันไปเริ่มตรงไหน มันไปเริ่ม loop ตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่าการที่คนจะกลายเป็นแมวได้ ผมพูดไปแล้วใช่ไหมตรงเนี้ยอย่าไปพูดเสริมเลย และตรงเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบผมโคตรงงอ่ะ เพราะว่า นี่เป็นอีกอันนึงที่ผมงงนะ อย่างที่เห็นกันตรงนี้เลยก็คือ เรา เอลโดที่เป็นร่างแมวอยู่กับเอเดนตรงนี้อ่ะ แล้วแบบ แต่ทั้งสองคนคือคนคนเดียวกันน่ะ โคตรงงอ่ะ ไคลอสอ่าฮะเอเดน can you check on CL ฮะ is she sleeping ครับ ก็นี่ก็คือ ชีวิตสมัย ที่เอลโดยังเป็นแมวอยู่เนาะ เออ เนี่ย มันเป็น loop ที่แบบงงอ่ะ เพราะว่าเอเดน โดนวน loop ให้กลายเป็นแมว แล้วก็กลับมาอยู่กับเอเดน เออ เออ นั่นแหละ ผมเหมือนเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจเว้ย <laughs> เออ แต่ถ้าเกิดจะให้มองในมุมหนึ่งคือก็เข้าใจได้อยู่อะ แต่ผมแค่งงไงว่ามันเริ่มตรงไหนวะเนี่ย เออ แล้วปกติแล้วเราร่างปกติจะไม่ไปอยู่กับร่างในอดีตเปล่าวะ เออ แต่ยังไงก็เถอะช่างมันกลับมานี่ดีกว่า She's fine ครับผม เออ ก็เอเดนก็มาดูฟีเน่เนาะ เออ ฟีเน่ก็โอเค หลับบายดี แล้วโครโนสเอ้ย What โครโนส แกคือ ซงโกคูหรือเปล่า เออ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ What อือฮะความฝันนะเนี่ย อือฮึ เออเอ้า เออ อะไร เอลโดนี่นายเพ้อเจ้ออะไร ก็คือไอ้ภาพเนี่ยเป็นภาพที่เอลโดบอกว่าเห็นมาประจำเนาะ เออ แล้วก็บอกว่า เนี่ย ไอ้ประโยคตรงเนี้ย บอกว่าตอนที่เอเดนยังอยู่ <laughs> โคตรงง ก็แฟนทอมโผล่มานะ เอลโดไม่ใช่สิ ไคลอส Everything you did was for naught ก็คือสิ่งที่นายทำมาโดยตลอดนั้นสูญเสียเสียเปล่า and แล้ว and I will prove it to you แล้วฉันจะทำให้มันเห็นไอ้นายเห็นเองว่า เออ นั่นแหละ สิ่งที่นายทำมัน เออ ไม่ใช่ สิ่งที่นายทำมันทั้งหมดมันว่ามันเสียเปล่า ไม่นะ หยุดมันเดี๋ยวนี้ This family will be sucked into the dark dimension and forced to wander through chaos for all time. ก็คือจะถูกดึงเข้าไปใน มิติมืดเหรอ มิติมืดเหรอ ก็คือ จะหลงอยู่ในความมืดตลอดกาลอ่ะ เออ ประมาณนั้น ไม่ อย่าตื่นตระหนก เฮ้อเฮ้อเฮ้อเสียงนี่มัน อ่ะฮะ มันจะไม่เป็นไร มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร อ่ะฮะ อ่าฮะ You used to this kind of help ก็คือนายอ่ะชินชากับเรื่องนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรือไง ฮะ อ่าฮะ Even if this enemy around you look I will fight so that this tragedy never befall anyone else. ก็น้องก็อีท่าไหนก็คิดจู่ๆก็คิดได้ครับว่า ในเมื่อ ฉันเจอโศกนาฏกรรมครับฉันก็จะไม่ให้โศกนาฏกรรมเนี่ยไปเกิดขึ้นกับใครอีก แล้วก็มาตรงนี้ฮะ Even if you are too scared to walk a single step ต่อให้เธอกลัว ที่จะเดินอีกหนึ่งก้าว เดินต่อไป ฉันจะไม่หนีอ่าฮะ not after อ่าฮะ อ่าฮะ เออก็นั่นแหละจะไม่หนี และอีท่าไหนก็ไม่รู้ จู่ๆก็มีแรงขึ้นมาเองเฉยเลย Even if you think you have no reason to go on ต่อให้เธอจะคิดว่าเธอไม่มีเหตุผลที่ต้องอยู่อีกต่อไปแล้ว แต่มันยังไม่จบ So long as there were people who believe in me I'm gonna keep fighting เรื่องนี้มันยังไม่จบต่อให้ขอเพียงแค่มีคนเชื่อในตัวฉัน ฉันก็จะสู้ต่อไป สุดๆครับบอกเลยเนี่ยโอ้โหแบบคำสอนมาเต็มๆครับ Even if anyone tired of the life you have been living ขอต่อให้ตัวเองจะเบื่อชีวิตของตัวเองมากขนาดไหน ผู้คนสามารถเปลี่ยนได้ อ่าฮะนั่นคือสิ่งที่เธอสอนฉัน ครับ ทุกคนเปลี่ยนได้ครับ And I'm gonna grab hold of my destiny อ่าฮะ with my own hand และฉันจะควบคุม หรือฉันจะควบคุมบังเหียนของ โชคชะตาของฉันเองด้วยมือของฉันนี่แหละ Even if you are betrayed by in everything you believe in ต่อให้สิ่งที่ เอ้ย เราจะถูกทรยศโดยสิ่งที่เราเชื่อถือ ทุกสิ่งที่เราเชื่อถือ There is always something left something I can truly believe in ต่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบจะกลับตาลปัตร แต่ฉันก็จะมีสิ่งที่ฉันเชื่อเสมอ เหมียวเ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 มียว Even if you lose everything that ever matter ก็คือต่อให้นายต้องสูญเสียสิ่งที่มีค่าทุกสิ่งทุกอย่างไป ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ I can hear you calling for me อากาเนะ ฉันยังได้ยินเสียงเธอเรียกหาฉันอยู่อากาเนะ Even if you think you got nothing left ขอต่อให้นายคิดว่านายจะไม่เหลืออะไรต่อไปแล้ว I can always make something new ฉันเอา <laughs> ก็ในเมื่อเราไม่เหลืออะไรแล้ว เราก็สร้างขึ้นมาใหม่ไง โอ้โห พูดง่ายโคตรทำยากเลยวะ Life is long ไม่ใช่แล้วแหละ ชีวิตอ่ะมันนานนะ And the world is vast แล้วก็โลกเนี่ยมันกว้างขวาง มันกว้างใหญ่ไพศาล There's still so much more out there ต่อให้ก็คือประมาณว่าประตูนี้ปิดก็ไปประตูอื่นอะประมาณนั้น แต่ไอ้บอกว่าชีวิตมันนาน มันยาวนานนี่มัน โลกมันกว้างใหญ่จริงแต่ชีวิตไม่ยาวนานเลยนะ Close your eye and look for the light shining inside of you ปิดตาแล้วมองแสงที่ เจิดจรัสจากภายในของคุณ That's where you will find it นั่นคือสถานที่ที่นายจะเจอมัน That's where your blade is นั่นคือสถานที่ที่ดาบของนายอยู่ ถูกต้องแล้วล่ะ อ่าฮะ มันอยู่ในตัวของฉันมาโดยตลอด ทำไมเสียงนี้มันคล้ายๆนารูโตะเลยวะ A blade to chase away the darkness ดาบที่สามารถ ปัดเป่าความมืดได้ ออกเลโซแลมนี่เองครับ ชึบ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 โอ้ โห อย่างเท่ อ้าว ฉันอยู่ไหนวะเนี่ย อ่าฮะ The place where we found Kaguya Soul ก็คือจุดที่ลึกที่สุดของนรกเนาะเออฮะ ครับผมดูเหมือนว่าทุกคนจะหลุดออกมาจากภวังค์นะ อ่าฮะ เออก็คือสิ่งที่เราเห็นเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราไม่อยากเห็นที่สุด เป็นนรกในใจ It was so มันน่ากลัวมากครับอ่าฮะ and it feels so แล้วมันดู แบบจริงมากอ่ะ อือ อ่าฮะ แบบ จริงจนแบบไม่คิดว่ามันจะเป็นภาพลวงตาเลยอ่ะ อือฮะ Just about to be swallowed whole by ฉันเกือบโดนความมืดกลืนกินซะแล้วนะเนี่ย แต่ก่อนหน้านั้นเอ้ยก่อนที่ฉันจะโดนกลืนกินฉันกลับได้ยินเสียงครับ อ่าฮะเออเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย เออไม่ต้องมองที่ฉันเลยเออเออ สุ เออ ก็คือ ไอเสียงนั้นน่ะมันเป็นเสียงของเซนเซย่าเหรอ เซนเซย่าบอกเอ้ยไม่ต้องมองเลยไปจัดการไอเทพเจ้าองค์นั้นกัน And this time I'm sure he's gonna feel ครับผมเออนั่นแหละ ก็หลุดมาได้แล้วครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เหมือนมาบ่นนิดนึงนะ <laughs> เออแต่ว่าจริงๆแล้วผมอยากจะเล่นต่อนะเนี่ยแต่จมูกผมเนี่ยนี่โอ้โห แน่นมากเลยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่สบายนะเออแต่คืออากาศมันหนาวครับจู่ๆอากาศมันก็หนาวขึ้นมาเฉยเลยนะตอนนี้คือ น่าจะเกือบ0 องศามั้ง <laughs> นั่นแหละจู่ๆมันก็หนาวขึ้นมาเฉยเลยงงมากเลย ตอนนี้ร่างกายยังปรับตัวไม่ทันนะเออจมูกผมเลยแน่นไปหมดเลย เวลาแต่พูดแต่ละทีนี่เหนื่อย <laughs> เออก็นั่นแหละผมก็หลังจากนี้ผมตอนแรกผมว่าจะเล่นอีกสักนิดสักหน่อยแต่คงไม่แล้วละนอนดีกว่า โอเคไว้เจอกันครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม